เสื้อตัวเก่ง
สวัสดีครับพี่จ่า CHANNEL ครับ วันนี้เราจะเดินทางไปรุมเบกกันนะครับ ไปส่งขบวนยานพาหนะที่จากรุมเบกมาจูบ้านะครับ ก็ต้องนำรถไปส่งคืนครับมีหัวลากแล้วก็รถ 10 ตัน แล้วก็รถ M51 นะครับ ก็ มีรองชานไปด้วยนะครับ วันนี้เป็นคณะของรองชานครับ ตอนนี้ฝนเหมือนจะตกนะครับนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในเมืองจูบ้านะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศซูดานใต้ ก็อาจจะยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากนักนะครับ ถนนในหลาย ๆ เส้นในหลายซอยก็ยังเป็นลูกรังแดงอยู่ และในตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงกำลังพัฒนาประเทศนะครับ บริเวณนี้เป็นแถบชานเมืองแล้วนะครับ และที่เห็นถังตั้งอยู่ข้างทางแบบนี้คือร้านขายขนมซาลาเปาทอดนะครับ แบบเดียวกับที่เราเคยไปกินที่มุนดี้มานะครับ เช้านี้มีฝนปรอยครับ เลยได้เห็นหมอกสวยๆ ตรงภูเขาด้านหน้าถนนเส้นที่จะออกไปทางเมืองมุนดี้นะครับ เป็นหมอกยามสายครับ สวยมากเลย
ตอนนี้ก็หยุดขบวนนะครับ รอขบวนรถที่ยังตามมาไม่ทันนะครับเพื่อขบวนนั้นขาดนะครับ พักรถไปในตัวด้วยนะครับผมประมาณ10 นาที
ไปกันต่อ
นั่งรถจนเมื่อยครับวันนี้ ปวดหลังแน่นอนกว่าจะถึงรุมเบก เดี๋ยวจะไปนอนที่มุนดี้นะครับคืนนี้เดี๋ยวติดตามชมกันต่อนะครับผม
นี่ก็จะเป็นบ้านกระท่อมหลังน้อยที่สร้างด้วยดินนะครับ ผมถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศซูดานใต้เลยนะ
อีกประมาณ40 กิโลนะครับถึงมุนดี้ วันนี้ก็ แวะพักรถอีกประมาณ10 นาทีนะครับ40 กิโลใกล้จะถึงแล้วมุนดี้ที่พักของเราคืนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอเซบี้หรือเปล่านะครับ ต้องมาดูกัน
ผู้คนที่อยู่ข้างทางก็โบกไม้โบกมือให้กันนะครับ เวลาเราขับรถผ่าน สะพานนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเยนะครับ เมื่อเราผ่านสะพานนี้แล้ว นั่นหมายความว่าเรามาถึงเมืองมุนดี้แล้วครับ
สวัสดีครับเอเลียส
เก็บ
How are you? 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 My name is Elliot. How are you? เอเลียส เอเลียส
กับ
วันนี้เรานอนกันที่มุนดี้หนึ่งคืนนะครับ ก็บรรยากาศก็เงียบสงบครับมืดมาก แต่ว่าเราใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ ก็ยังพอมีแสงสว่างให้เห็นอยู่ นี้ก็กำลังทำกับข้าวเช้ากับกลางวันวันพรุ่งนี้นะครับ ก็นอนที่นี่หนึ่งคืนครับวันนี้ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราคุณนะ
อีกแยะ <laughs> ลืมแล้วลืมแล้ว
ตรงนี้ผมต้องขอปิดเสียงไว้นะครับ เพราะว่ามีเสียงเพลงเข้ามานะครับ ผมกลัวว่าจะติดลิขสิทธิ์ จังหวะนี้ผมถามน้องว่าจำผมได้ไหมนะครับ ถามว่า you remember me ถามทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ ผมว่าก็คงจำได้บ้างแหละ แต่แบบเหมือนยังงงๆอยู่ แต่คำว่าสวัสดีครับนี่น้องพูดได้ชัดมากนะครับ น้องก็จะพูดตามได้ทุกครั้งเลย เมื่อเราพูดสวัสดีครับก่อน น้องก็จะพูดตามได้เสมอเลยนะครับคำนี้คำว่าสวัสดีครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับในรอบ 6 เดือนที่ได้กลับมาเจอน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย เราได้กลับมาเจอน้องอีกครั้งหนึ่ง และซึ่งผมเองก็คิดว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายและของผลัดที่ 4 ที่จะได้มาเจอกับเซบี้แล้วก็เด็กๆภายในเมืองมุนดี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็โอกาสที่จะมาเมืองมุนดี้เนี่ยแทบจะไม่มีแล้ว ซึ่งงานปรับปรุงก่อสร้างถนนเนี่ยเราได้ทำเสร็จหมดเรียบร้อยละ ต้องรอผลัดที่ 5 เข้ามาดำเนินการปรับปรุงถนนในช่วงปลายปีนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าได้มามุนดี้เนี่ยยังไงก็ยังมีโอกาสได้เจอน้องเซบี้อีกแน่นอน
ผมรอ
ก้มรอ
ไหมครับ
มาครับ
โอเธอ
โอเธอ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
นี่เซบี้ยังจำได้นะครับทุกคน บักหลายังจำได้เด้อนี่ มาหา
มาหา
พ่อบอล
พ่อบอล
แล้วครับ
แล้วครับ เยอะ เยอะ
เซบี้เนม
เซบี้ สบอน เซบี้ สบอน
นี่ไงยังจำกันได้ I miss you
I miss you
จำกันได้ไหมเนี่ย
ที่ทุกคนเขาบอกว่าเซบี้ผอมผมดูแล้วน่าจะเหมือนเดิมนะแต่ว่ากระซิบบ่ฮู้นึกเอาเบิ้งสิฮู้ซิบให้
เซบี้ ผอมขึ้นปะเนี่ยผอมลงไม่ใช่ผอมขึ้นดิผอมลง รูดซิปหน่อยรูดซิปมันเก่ง
มาเดี๋ยวฮู้ซิบให้มา โอ้ยซิบบ่ฮู้อีกแล้ว ซิปแตกบ่นี่ เน็บได้ดีๆเน็บได้ดีๆ
กินข้าวยังๆกินข้าวหรือยัง
เอาเสื้อเข้าดี
แต่งตัวหล่อใช่ปะวันนี้
เสื้อเข้า
มาแล้วครับเสื้อตัวเก่งเขาลายดอก เสื้อตัวเก่ง
หันหลังมาหันหลัง
โอ้ทับในอ่ะอย่างเท่อ่ะ โอ้อย่างหล่อทับในอ่ะ
หันหลังหันหลัง yes หันหลังมา
คือเท่เท่
บิสกิต
ฮัลโหล ขอเขาดูดิ น้ำ
โอ้แปลอยู่หันบอก
โอ้คือฟัง คือฟังกันรู้เรื่องวะ โอ้เสื้อ Chinese Chinese
โมเมนต์สิได้เมียอยู่นี่บ่
bye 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 เย้ สาวๆบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
น้องสบอนภูไทยก็เอาอมยิ้มมาแจกน้องๆเหมือนเดิมนะครับ
อีกแล้วเหรอเอเลียสอะ ใครให้มาเนี่ย โอ้คนนี้สวยจังเปลี่ยนชุดแล้วอะไรนะครับเอาชุดมาให้น้องๆ <laughs> สวย เปลี่ยนชุดแล้ว ทำไมเอเลียสได้คนเดียวเลยอ่ะวันเนี้ย โอ้โหกินอร่อยไหม ชาวบ้านมุนดี้เข้ามาเที่ยวหาเรานะครับเข้ามาเล่นแล้วก็มาร่วมมาส่งเรากลับรุมเบคนะครับ อาจจะเป็นเที่ยวสุดท้ายครับที่ได้ขึ้นมาที่นี่ เซบิโต เซบิโต ยามิ ยามายามายามายามะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะเด็กๆมีโอกาสมาเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย มีโอกาสมาเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับไปแล้วนะครับพี่จ่าไปแล้วนะครับนี่มองกล้องนี้ นี่มองกล้องนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่นะเซบี้
สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ผู้คนในเมืองมุนดรี้ รวมถึงทุกๆคนในซูดานใต้ มีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในเร็ววัน และผมเองก็หวังว่าในสักวันหนึ่งคงจะมีโอกาสได้กลับมายังประเทศซูดานใต้แห่งนี้อีก และผมจะจดจำเรื่องราวต่างๆไว้เป็นความทรงจำที่ดีว่าครั้งหนึ่งผมคือผู้รักษาสันติภาพที่ได้มาปฏิบัติภารกิจในประเทศซูดานใต้แห่งนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกๆคน